ไม่ใช่จะโทรไปขอโทษเขาที่พูดจาไม่ดี เออฮัลโหลครับ คุณครับ ได้ยินปะ ได้ยินปะ ได้ยินปะแต่เราไม่ได้ยินนะ ได้ยินแล้วปะ ฮัลโหล เขาได้ยินเราเปล่าวะ ได้ยินหรือเปล่า เออ ผมจะโทรมาบอกว่า อ่าเมื่อกี้ขอโทษครับ โอเคปะ
เรื่อง
ก็ที่พูดจาไม่ดีใส่ไง ลืมไปว่าปีนี้จะเป็นคนดีแล้วไง ขอโทษนะครับ ยังไงก็สู้ๆครับ
วันเวลาบ่อาจเปลี่ยนใจของอายได้ก็ กี่วันคืนผ่านไปบ่เคยสิลืม ภาพทรงจำเก่าๆบ่เคยลืมเลือน ยังคงเหมือนที่คอยย้ำเตือนเรื่องราวความหลัง ภาพตอนห่างแรกเริ่มจนตอนมันพัง ยังคงฝังอยู่ในใจอายบ่เคยลบเลือนบ่ว่าสิโดนป่าภาพทรงจำเก่าๆบ่เคยลืมเลือน ยังคงเหมือนทุกคอยย้ำเตือนเรื่องราวความหลัง